ข้าพเจ้านางสาวจารุณีสร้อยอินนะคะ เป็นเจ้าของโครงการยุวกาชาดซึ่งเป็นหลักสูตรพื้นฐานของกาชาดไทยนะคะ ได้นำนักศึกษากศน หรือสกลเราเนี่ยแหละค่ะของอรัญญประเทศ มาเข้าค่ายจำนวน เก้าสิบหก คน นักศึกษาจะได้ความรู้จากการ ช่วยเหลือผู้คน ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ แล้วก็จะได้วิธีการเผยแพร่กาชาดรอบโลกนะคะ แล้วก็การปฐมพยาบาล การ ป้องกันอุบัติภัยต่างๆ ทำให้นักศึกษาได้รับความรู้และนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ นักศึกษาได้รับผลประโยชน์ตัวนี้มากเลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีนะคะ นางสาวอริยาพันจันทึกค่ะ ครูกศนตำบลคลองน้ำใส ก็ได้รับเป็นทั้งพิธีกรและก็วิทยากรนะคะ ในการจัดกระบวนการต่างๆของค่ายยุวกาชาดนะคะ ซึ่งเรามีองค์การนะคะ ภาคีเครือข่าย แล้วก็ แขกผู้มีเกียรตินะคะ หลายๆท่านที่มาให้ความรู้กับเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปฐมพยาบาล การช่วยผู้ป่วยประสบภัยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของเพศศึกษาและยาเสพติดนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ก็ได้ให้ความรู้กับอาสายุวกาชาดทุกๆท่านนะเพื่อนำไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ เป็นสิ่งที่ดีๆที่เรามีการอบรมให้กับอาสายุวกาชาดค่ะ ขอบคุณค่ะ
หนูก็เป็นตัวแทนของพวกพี่ยุวกาชาดทุกคนนะที่มาอบรมครั้งนี้ก็ ประสบความสำเร็จอย่างยิ่ง โดยเฉพาะการเข้าค่ายอบรมต่างๆ และพวกพี่น้องทุกคน ทุกคนน่ารักและเป็นกันเองมากค่ะ ที่ว่าเราได้ศึกษามาแต่ละอย่างนั้นเรื่องอัคคีภัยแล้วก็อะไรต่างๆ ที่ว่าการปฐมพยาบาลเบื้องต้นที่เราได้ดูกันมา เราก็ได้รับความรู้กันอย่างมากและแน่นหนา ของทุกๆท่านที่ว่าให้การอบรมและความรู้ของทางพวกเรา พวกเราขอขอบพระคุณค่ะ
ก็ จะบอกว่ามีความสุขมากได้เพื่อนใหม่เยอะแยะครับได้ระเบียบวินัย เยอะแยะมากมายครับได้พี่ได้น้องกลับไปบ้านเยอะแยะ ครับ
มาร่วมกิจกรรมยุวกาชาดครั้งนี้ก็ได้ความรู้มากมายครับ มีครูมาสอนเรื่อง โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ มี ครูมาสอน ซี พี อาร์ ครับ ได้ความรู้หลายอย่างครับ